ถ้าเรามีการวางแผนให้สามารถควบคุมระดับน้ำได้อะค่ะ แล้วก็ทำเปียกสลับแห้ง เหมือนที่วิชาของทาง ชาวนาภาคกลางนะคะ ที่เขาทำกันอยู่ที่มีชลประทานนะคะ ถ้าเราทำเปียกสลับแห้งได้นะคะ มันก็จะ ตุ๊กคิดว่ามันก็คงจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ นี่ขนาดที่นาดินเค็มนาดินขี้เกียจยังได้ขนาดนี้เลยนะ แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ วันนี้พามา ดูข้าวนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้าวเรื้อที่ขึ้นอยู่บนคันนานะคะ แล้วตุ๊กไม่ได้ถอนออกก็ปล่อยให้เขาขึ้นเลยนะคะ จะสังเกตว่านาบิ้งด้านข้าง ก็ยังมีน้ำอยู่นะคะ ทั้งสองบิ้งเลยนะคะนั่นก็ยังมีน้ำอยู่ แต่ตรงคันนานี้ไม่เคยใส่ปุ๋ยไม่เคยให้น้ำปล่อยเขาขึ้นเองธรรมชาติเลยนะคะ จะพาไปดู คือแตกกอเยอะมากค่ะ แล้วดูรวง นี่นะคะ โอ้โห แบบรวง คือ รวงใหญ่มากค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือ2กอนะคะ อยู่ติดกัน อันนี้1กอ อันนั้นอีก1กอ นี่นะคะ โอ้โห รวงนี้แบบว่า คือเราก็เมล็ดเต็มด้วยนะคะ ดูสิคะ เนี่ยถ้าสมมุติว่า เราเป็นชาวนานะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าชาวนาสามารถควบคุมระดับน้ำได้นะคะ ควบคุมน้ำได้คือเหมือนที่ทำนาชลประทานภาคกลางนะคะ แต่นี่เป็นนาปี นาปีเราควบคุมน้ำโดยอาศัยคันนา แต่ตุ๊กเป็นทุ่งรับน้ำ คือบางทีก็ต้องจำใจจำยอมที่ว่าน้ำมันมารวมที่นี่แล้วก็มันเทอะนะคะ เทอะกลับมาทำให้ ท่วมไปหมดเลยนะคะ นี่เพิ่งเห็นสภาพที่น้ำแห้งลงมาหน่อย แล้วก็ไม่มีที่ระบายออกก็คือ ได้แค่ขุดบ่อขุดสระไว้ตรงในที่แล้วก็สูบน้ำจาก แปลงนานะคะ ก่อนเกี่ยวสูบน้ำจากแปลงนาเข้าไปเก็บไว้ในบ่อแค่นั้นเอง แต่นี่นะคะ ข้าวที่ ไม่ได้แช่น้ำนานเหมือนในนานะคะ ดู กอของเขานะคะ คือแตกกอเยอะมากแล้วก็ดูรวงสิคะ คือรวงแบบ เนี่ยค่ะ เต็มเมล็ดด้วยนะคะ แต่ว่าตอนที่มาพ่น ให้ปุ๋ยทางใบที่ว่า ในคลิปกันก่อนที่ตุ๊กใช้สูตรที่ว่าทำให้ข้าวเมล็ดใหญ่แล้วก็เต็มรวง ซึ่งปกติทุกปีที่ปลูก ตรงโคนรวงตรงนี้นะคะ เมล็ดเขาจะไม่เต็ม นะคะเขาจะรีบโคนรวงแล้วก็จะได้แค่ตรงปลายๆทีนี้ปีนี้ก็เลยทดลองใช้ <coughs> น้ำหมักมาช่วยฉีดพ่นทางใบเพราะหว่านปุ๋ยไม่ได้น้ำมันหลาก ตรงนี้ก็ฉีดเหมือนกันนะคะให้ปุ๋ย2รอบปุ๋ยทางใบ2รอบนะคะเป็นน้ำหมัก สูตรที่มีอะค่ะ น้ำหมักใช้น้ำหมักลูกตาลเป็นหลักนะคะที่เคยทำ ลงคลิปไว้ให้ดูสามารถไปติดตามดูได้นะคะ ดูว่ารวงเขาใหญ่นะคะ ใหญ่มากดูสิคะ รวงนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ดูใกล้ๆแล้วก็เต็มเมล็ดด้วยนะคะคือได้จนถึงโคนรวงเลยค่ะไม่รีบเลยนะคะ ดูนะคะ การน้ำแช่น้ำขังก็มีผลนะคะแต่นี่ อยู่บนโคกนะคะดู โอ้โหแบบ เดินมาดูแล้วว้าวมากเลยค่ะท่านทั้งนานะคะ ทั้งนาแล้วเราได้แบบนี้ ได้รวงได้กอแบบนี้ก็คือทะลุตันกว่าแน่ๆต่อไร่แต่นี่เราได้แค่กออยู่บนคันนา แล้วยังมีให้ดูอีกนะคะ มีให้ดูอีกกอนะคะ เราเดินกลับมา นี่ค่ะ นี่อีกกอหนึ่งกอนี้จะเล็กเพราะว่าเตี้ยกว่าเพราะว่าตอนตุ๊กตัดหญ้า ก็เลยตัดเขาไปด้วย2รอบนะคะ ไม่เห็นค่ะตอนนั้นคือเห็นแต่ว่าบังคับเครื่องตัดหญ้า <laughs> พลาดอะโดนตัด ตัวนั้นน่ะไม่ตัดเพราะว่ามันกอใหญ่เราก็เลยต้นสูงกว่าตัวนี้ตัวนี้โดนตัดไปนะคะ เขาก็แตกมาออกรวงรวงแบบใหญ่เหมือนกันค่ะ ดูสิคะ โอ้โห ดูเมล็ดดูรวง แล้วก็งามมากค่ะแตกกอดีมาก นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูชัดๆใกล้ๆดูสิคะ งามมากเลยค่ะ อันนี้ยังไม่แก่นะคะเป็นข้าวอายุหนัก ก็เลยเพิ่งจะเขียว ข้าวกข15เขาก็เกี่ยวกันไปแล้วนะคะขายแล้วเรียบร้อยเพื่อนบ้านนะคะส่วนข้าว มะลิ105ก็กำลังใกล้เก็บเกี่ยวน่าจะ ภายในสัปดาห์นี้หรือไม่สัปดาห์หน้าก็จะหมดทุ่งแล้วล่ะค่ะ ดูนะคะดูรวง คือแบบสวยมาก สวยมากและใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะเต็มเมล็ดเต็มรวง นี่อีกกอหนึ่งนะคะ นี่อีกกอหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ ดูสิคะ โอ้โห นี่นะคะ โอ้โหคือแบบ เมล็ดก็เต็มดีรวงก็ใหญ่จับเมล็ดก็ถี่นะคะ ดูนะคะ อันนี้ยังไม่แก่นะคะเพิ่งจะโน้ม เป็นข้าวอายุหนักค่ะ เป็นข้าวที่ขึ้นเองตามคันนานะคะ ดูสิคะ งามมากเลยค่ะ โห อันนี้ก็พามาดูคือ ถ้าเรามีการวางแผนให้สามารถควบคุมระดับน้ำได้อะค่ะแล้วก็ทำเปียกสลับแห้ง เหมือนที่วิชาของทาง ชาวนาภาคกลางนะคะที่เขาทำกันอยู่ที่มีชลประทานนะคะถ้าเราทำเปียกสลับแห้งได้นะคะมันก็จะ ตุ๊กคิดว่ามันก็คงจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ นี่ขนาดที่นาดินเค็มนาดินขี้เกียจยังได้ขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โหคือแบบ สวยมากค่ะ อันนี้ก็จะ ย้อนแสงนิดๆนะคะเพราะว่ามาถ่ายช่วง 8-9 โมงแล้วค่ะตอนนี้ นี่นะคะ สวยมาก ดูเมล็ดนะคะ ไม่แน่ใจว่าชัดไหม ดูเมล็ดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็พามาชมแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้ามีอะไรดีๆจะพาเพื่อนๆไปดูเดี๋ยวจะมานำเสนออีกรอบนึงฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ